สวัสดีค่ะทุกคนปูก็มาพร้อมกับหน้าสดๆเลยนะคะ เพราะว่าปูจะมาลงเซรั่มที่เป็นของ Clinique ใน line Moisture Surge ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งออกในเป็นที่เป็นเซรั่มใน line Moisture Surge เนี่ยมาตัวนี้เลยค่ะที่เป็นตัวแรกใน line Moisture Surge เพราะว่าสำหรับใครที่เป็นสายที่เป็นสกินแคร์นะคะ ที่เคยได้ใช้ตัวที่เป็น Clinique moisture surge มาทั้งที่เป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเอ่ยทั้งที่เป็น หนึ่งร้อย ชั่วโมงเอ่ยปูคิดว่าถ้ามาได้ลองใช้เซรั่มตัวใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ปูคิดว่าจะต้องมีความชอบเหมือนกันอย่างแน่นอน เพราะว่าปูก็ได้นำมาลองใช้เป็นครั้งแรก เพราะว่าพอปูเห็นนะคะว่าเออเขาออกเซรั่มตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเนี่ยแล้วปูก็ชอบที่จะใช้ที่เป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ของ Clinique มาอยู่แล้วที่เป็นใน line ของ Moisture Surge เนี่ยปูก็ชอบมากอยู่แล้วก็ใช้มาอย่างเป็นระยะนะคะ ก็ชอบมากๆ แล้วก็พอได้ใช้ตัวที่เป็นเซรั่มตัวใหม่ล่าสุดใน line Moisture Surge ของ Clinique ตัวเนี้ยคือแบบ ชอบมากๆ แล้วก็เป็นความประทับใจครั้งแรกมากๆ เพราะว่าเนื้อครีมเนื้อเซรั่มเนี่ยเขามีความอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าละมุนกับผิวได้ดีมากๆ คือแบบ คือมันนุ่มกับผิวมากๆเลย แล้วก็เป็นการบำรุงที่ดีเลย แล้วก็เขาก็เน้นย้ำนะคะว่าเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย โดยเฉพาะผิวที่บอบบางแพ้ง่าย แล้วก็ผิวที่มีความแห้ง เพราะว่าปูเป็นคนที่ผิวแห้งด้วย แล้วก็ผิวบอบบาง แล้วก็แพ้ง่ายด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นคุณสมบัติในการครอบคลุมในการบำรุงผิวได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวปูจะมาลงให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเล่าถึงคุณสมบัติ แล้วก็ส่วนผสมที่สำคัญในเซรั่มตัวใหม่ใน line Moisture Surge ของ Clinique ตัวนี้ค่ะ Clinique Moisture Surge Active Glow Serum นะคะ ก็เป็นเซรั่มตัวใหม่ล่าสุดตัวแรกใน line Moisture Surge ของ Clinique นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นความประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าพอได้ใช้นะคะ มีความนุ่มต่อผิวมากๆเลย แล้วก็ปูคิดว่าสำหรับใครที่เคยใช้ที่เป็นตัว Moisturizer มาใน line Moisture Surge เนี่ย คือมันนุ่มมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของความเติมความชุ่มชื้นเนี่ย ตัวเนี้ยก็เน้นในเรื่องนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะช่วยในการบำรุงผิวในด้านอื่นๆด้วย ปูจะมาลงให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าถึงคุณสมบัติให้ฟังในคราวต่อไปค่ะ ปูก็จะปั๊มขึ้นมาประมาณนี้นะคะ คือจะได้เห็นเนื้อเซรั่มไปด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะหยดให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เลย คือแบบประหนึ่งว่าเป็นเนื้อน้ำนมอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าเวลาที่ปูใช้เนี่ยปูจะใช้ประมาณสาม สามปั๊มอะค่ะ สามปั๊มกลางๆ ไม่ถึงกับเยอะมาก คือไม่กล้าใช้เยอะกลัวหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ก็นี่แหละ ปูก็จะใช้ทั้งทาที่หน้าด้วยแล้วก็ที่ที่คอด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คือพอได้ใช้ครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเทสกับผิวอะไรเลยค่ะ คือปูลงที่หน้าเลย เพราะว่าปูเชื่อมั่นใน แบรนด์แล้วก็ในความที่เขาอ่อนโยนต่อผิวนั่นเองค่ะ ปูก็จะใช้ ประมาณ สาม สามปั๊มกลางๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อค่ะ คือแบบเนื้อเซรั่มมีความนุ่มมาก แล้วก็อ่อนโยนมากค่ะ แล้วก็กลิ่นเนี่ย ในเรื่องของกลิ่นนะคะ คือมีความคล้ายตัวที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ในในที่ของเป็น Moisture Surge มากๆ คือแบบหอมอ่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวปูลงก่อนแล้วเดี๋ยวปูจะมาเล่าให้ฟังถึงคุณสมบัติต่างๆ แล้วก็ไม่เหนียวเนื้อหนาผิวนะคะ แล้วก็ซึมเร็วค่ะ เดี๋ยวปูจะไปเล่าถึงคุณสมบัติของ Clinique Moisture Surge Active Glow Serum ตัวนี้ให้ฟังค่ะ ให้ดูหน้ากล่องนะคะ แพคเกจจิ้งของเขาก่อนค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนี้กำลังฮิตมากนะคะสำหรับ Clinique Moisture Surge Active Glow Serum นะคะ คือปูก็ไปดูที่เป็นสาวกสกินแคร์นะคะ ชาวต่างชาติเขาก็นำมารีวิวในโซเชียลมีเดียนะคะ เขาก็นำมาลงให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็มาพูดถึงแบบว่าความชอบกันนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่มีความแบบชอบกันทุกคนเลย แล้วก็จะบอกว่าเนื้อเซรั่มที่ปูได้ลองหยดให้ดูแล้วก็ลองลงไปให้ดูนะคะ จะมีความแบบเหมือนเนื้อน้ำนมนะคะ มีความนุ่มมากแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็คือผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่าปลอดภัยอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายแล้วก็เน้นๆนะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงผู้ที่มีผิวแห้งนะคะ ก็เป็นการช่วยเติมความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าปูเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นการช่วยทำให้ผิวเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะไปลงในรายละเอียดปลีกย่อยรวมถึงส่วนผสมให้ฟังค่ะ มาพูดถึงคุณสมบัติของ Clinique Moisture Surge Active Glow Serum ในการบำรุงผิวกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความสดชื่นและเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็การที่ได้ผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไปเนี่ยการที่เราจะลงสกินแคร์อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูดซึมได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการที่ลงสกินแคร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้น อันที่สองก็คือเป็นการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นการกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ให้กับผิวของเรา อันที่สามก็คือเป็นการที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเปล่งปลั่งกระจ่างใสดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองค่ะ มาถึงส่วนผสมหลักทั้งสามส่วนกันค่ะ ส่วนผสมหลักที่หนึ่งก็คือกรดแลคติกที่มีอยู่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากรดแลคติกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็ทำให้ผิวที่เคยหมองคล้ำดูไม่มีชีวิตชีวา ก็กลับมามีความกระจ่างใสดูมีชีวิตชีวาดูมีออร่ามากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนผสมหลักที่สองก็คือกรดไฮยาลูโรนิก เพราะว่ากรดไฮยาลูโรนิกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นการที่เติมความชุ่มชื้นเติมน้ำให้กับผิวนั่นเองค่ะ ส่วนผสมหลักที่สามก็คือวิตามินซีที่จะเป็นการช่วยให้ผิวเนี่ยมีความเปล่งปลั่งกระจ่างใสแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองค่ะ และมีผลการทดสอบจากทาง Clinique นะคะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่า Clinique Moisture Surge Active Glow Serum ตัวนี้นะคะ เข้ากับสกินแคร์ตัวอื่นๆได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าอ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวระคายเคือง แล้วก็ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนมากขึ้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้นทันที และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ได้ฟังถึงคุณสมบัติในการบำรุงผิวของ Clinique Moisture Surge Active Glow Serum กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาพูดถึงสนนราคาในปริมาณที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบ ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท แต่ว่าปูไปดูที่ Clinique Thailand นะคะ ก็ยังไม่เข้าที่ฝั่งไทยนั่นเองค่ะ ก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยู่ในฝรั่งเศสหรือว่าอยู่ในต่างแดนอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้เพราะว่าตัวเนี้ยก็เป็นตัวดังเลยนะคะสำหรับในไลน์ของ Moisture Surge แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆ แล้วปูคิดว่าเป็นอะไรที่อ่อนโยนต่อผิวบอบบาง แล้วก็แพ้ง่ายได้ดีมากๆ เพราะว่าจากที่ปูใช้มาปูเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวบอบบางแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยปูต้องเชื่อมั่นในแบรนด์ แล้วก็คือเป็นอะไรที่แบบว่ามันประทับใจตั้งแต่ที่เป็นตัว Moisturizer มาแล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้นำตัวนี้มาใช้ก็ยิ่งมีความประทับใจมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็ดีดีมากๆเลยสำหรับผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่าย แล้วก็ผู้ที่เป็นผิวแห้งเพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็จากคุณสมบัติต่างๆที่ได้เล่ามาก็ครอบคลุมในการบำรุงผิวได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะมีผิวที่มีความที่แบบว่าเปล่งปลั่งกระจ่างใสดูมีออร่านะคะ แล้วก็ดูแบบว่าอ่อนกว่าวัยเนี่ยเราก็ต้องมาบำรุงผิวกันค่ะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ